คุณผู้ชมครับเมื่อวันสองวันที่แล้วเนี่ยวงการด้อมส้วมของเราก็เกือบจะมีดราม่าเกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะครับสืบเนื่องจากว่าอยู่ดีๆเนี่ยทางคุณบูมก็มีการตัดพ้อเป็นข้อความออกมายาวเฟ้ยเลยนะเกี่ยวกับหนังของซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับซึ่งเอาจริงนะคลิปนี้ผมกะจะลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ผมนั่งทำซีรีส์ The Bob เพลินไปหน่อยไงเลยตัดคลิปเสร็จไม่ทันลงวันเสาร์นะครับก็เลยมาลงวันนี้แทนนะแล้วส่วนดราม่าที่ผมพูดถึงเนี่ยวันนี้จริงๆมันจบไปแล้วนะปัญหาตรงนั้นมันถูกเคลียร์ไปแล้วนะครับแต่ว่าเพื่อที่แฟนๆชาวด้อมในประเทศไทยเนี่ยจะได้ไม่ตกข่าวเหมือนกับชาวต่างชาติเขานะครับผมก็เลยอยากจะสรุปเหตุการณ์ในครั้งนั้นให้ฟังกันหน่อยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับโดยจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มจากที่คุณบูมออกมาตัดพ้อนะครับอย่างที่บอกเลยนะเป็นข้อความ2พารากราฟที่ค่อนข้างจะยาวสักเล็กน้อยนะครับผมข้อความแรกเนี่ยคุณบูมได้บอกเอาไว้นะครับว่าช่วงนี้ผมรู้สึกผิดหวังและหงุดหงิดมากเลยว่าพวกรู้สึกเหมือนว่าหนังมันไม่ได้ถูกทำต่อเลยอะอย่างน้อยผมก็ไม่ได้รับข่าวสารอะไรเลยยังไม่เห็นแผนงานล่วงหน้าไม่ได้มีส่วนร่วมในการพูดคุยรายละเอียดใดๆเลยแม้แต่น้อยไม่มีเลยจริงๆนะและก่อนหน้านี้มันมีไอเดียล่าสุดอีกอันนึงเกี่ยวกับโปรเจกต์สั้นแบบร่วมมือกันซึ่งก็มีอยู่ในขั้นตอนอะไรบางอย่างมานานครึ่งปีแล้วมันเหมือนไม่มีใครทำงานเลยหรืออย่างน้อยก็ไม่มีใครบอกอะไรอย่างโปร่งใสได้เลยซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนถูกแยกออกจากกระบวนการโดยสิ้นเชิงไม่มีคอนเซปต์ไม่มีการอัปเดตมีแค่คำอธิบายที่คลุมเครือผ่านทางโทรศัพท์กับบทบางฉากเพียงเท่านั้นแค่นั้นเลยผมรู้สึกเหมือนเป็นตัวตลกความหวังของผมกำลังจะตายลงอย่างรวดเร็วซึ่งอันนี้นะครับก็คือข้อความที่คุณบูมแกได้พิมพ์ระบายเอาไว้นะเกี่ยวกับความอัดอั้นใจนะครับกับโปรเจกต์หนังของ Skibidi Toilet เนี่ยที่ดูเหมือนจะไม่มีความคืบหน้าเหมือนมาขายฝันเพียงเท่านั้นนะครับทั้งที่2สัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งจะมีข่าวหลุดออกมาแท้ๆนะเกี่ยวกับหนังของ Skibidi Toilet เนี่ยว่าได้มีการเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วใช่ไหมแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยทางคุณบูมก็ออกมาตัดพ้อเฉยเลยนะ feel เหมือนโดนมิจฉาชีพหลอกมาซื้อลิขสิทธิ์อะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าบริษัทที่เข้ามาซื้อลิขสิทธิ์ของ Skibidi Toilet เนี่ยนอกจากจะเคยออกข่าวว่าจะทำหนังของ Skibidi Toilet แล้วใช่ไหมเขายังได้ใช้สิทธิ์ของลิขสิทธิ์ตัวนี้เนี่ยไปผลิตของเล่นออกจำหน่ายทั่วโลกนะครับรวมไปถึงการสร้างรายได้อื่นๆอีกมากมายนะยกตัวอย่างเช่นใน Roblox นะครับที่เครื่องแต่งกายจากซีรีส์ Skibidi Toilet เนี่ยก็ถูกขายโดยบริษัทนี้นี่ยังไม่รวมรายได้ที่ได้จาก map Roblox map อื่นๆนะครับที่นำโมเดล Skibidi Toilet ไปใช้ใน map ตัวเองเนี่ยที่ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวจ่ายส่วนแบ่งให้กับตัวของซีรีส์ไปด้วยเช่นกันนะ ซึ่งสวนทางกับทางฝั่งหนังของ Skibidi Toilet นะครับที่ไม่มีข่าวอะไรหลุดออกมาเลยนะครับมีข่าวครั้งแรกเนี่ยก็ตอนเปิดตัวนู่นเลยนะว่าจะมีการสร้างหนัง Skibidi Toilet ใช่ไหมแต่ผ่านมาเกือบ 2 ปีเนี่ยก็เพิ่งมีข่าวว่าหนังของ Skibidi Toilet เพิ่งจะเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างนะครับบวกกับก่อนหน้านี้เนี่ยทาง Michael Bay ใช่ไหมได้อัปโหลดคลิปนะครับว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้กำกับหนังของ Skibidi Toilet เพราะว่าตัวของ Michael Bay เองมีหนังหลายเรื่องที่ต้องดูแลอยู่แล้วนะซึ่งนั่นอาจจะเป็นปมเล็กๆนะครับที่ทำให้ทางคุณบูมเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะซึ่งบอกตามตรงว่าผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า process การสร้างหนังเนี่ยมันต้องใช้เวลาเตรียมตัวมันต้องทำอะไรกันกี่อย่างกว่าจะได้หนังออกมาสักเรื่องนึงเนี่ยผมเลยไม่อยากจะวิจารณ์อะไรมากนักนะครับแต่ก็นั่นนะครับทางคุณบูมเนี่ยดูเหมือนจะรอไม่ไหวนะออกมาเคลื่อนไหวตัดพ้อตามข้อความข้างต้นที่ผมได้อ่านให้ฟังนะแล้วพอแฟนๆได้เห็นข้อความเนี่ยก็เดือดสิครับใช่ไหมเพราะอย่างที่รู้กันนะว่า community ของ Skibidi Toilet เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะครับมันใหญ่ไปทั่วโลกอะ่ะแล้วพอมันมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะจริงหรือไม่จริงอะไรก็แล้วแต่แฟนๆส่วนใหญ่เนี่ยก็จะออกมาปกป้องไว้ก่อนเลยนะครับผิดถูกว่ากันทีหลังนะแล้วจากแรงกระเพื่อมนี่เองนะครับมันก็ส่งไปถึงไมเคิลเบย์เว้ยทำให้เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยทางไมเคิลเบย์ก็ได้อัปโหลดคลิปลงใน IG อีกครั้งหนึ่งนะเป็นคลิป reel นะครับซึ่งในเนื้อหาของคลิปเนี่ยไมเคิลเบย์ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับหนังของ Skibidi Toilet อย่างชัดเจนนะโอเค
Okay, message
ข้อความนี้สำหรับแฟ
for
นๆ Skibidi นะเพราะ
Skibidi fans, because you deserve to know.
พวกคุณควรจะรู้เอาไว้นี่คือผลงานที่ผมกำลังทำอยู่
This is where I work. I've been working
ผมทำกับบูม นั่นแหละทำมาได้
with Boom
ประมาณปีหนึ่งหรือครึ่งปีเห็นจะได้
maybe about a year and a half.
แล้วต้องบอกเลย
Skibidi fans are some of the most loyal in the world.
ว่าแฟนๆ Skibidi เนี่ยถือ
I tried to keep the thing that I was doing secret.
เป็นหนึ่งในกลุ่มแฟนที่ภักดี ที่สุดในโลกเลยพวกเรากำลังพยายามหาวิธี
It's a small short.
ที่จะขยาย
We are really trying to figure out how to expand this universe.
จักรวาลนี้ออกไปให้ใหญ่มากขึ้นผมคิดว่าเมื่อ 7 หรือ
So,
8 วันที่แล้วผมเพิ่งไปถ่ายทำที่สตูดิโอ mocap มามันสนุกมากเลยครับ
I don't know, 7-8 days ago, I shot on a mocap stage. Quite fun. We're just trying to do a little test to see
พวกเรากำลัง ทดสอบเล็กๆ น้อยๆเพื่อดูว่ามัน
how it works. And it was
work แค่ ไหนแล้วมันก็สนุก
actually quite fun,
มากจริงๆแต่ผมยังไม่แสดงภาพอะไรตอนนี้หรอกนะแต่ว่า
but I'm not showing the imagery. But
พวกคุณจะได้เห็นมันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนโอเคนะ
you're going to see it soon, okay? Bye.
bye และใช่เลยครับจากคลิปนี้ของไมเคิลเบย์เนี่ยดูเหมือนว่าหนังของ Skibidi Toilet กำลังจะเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างนะครับถึงขั้นที่ว่าได้ลองออกไปถ่ายทำที่สตูดิโอ mocap นะครับซึ่งสตูดิโอ mocap เนี่ยก็คือสตูดิโอที่มีชุดมีอุปกรณ์เกี่ยวกับ motion capture ถ้าเกิดคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกเนี่ยให้ลองนึกถึงเบื้องหลังการทำ visual effect ของหนังสเกลใหญ่ๆในสตูดิโอดูครับมันอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะซึ่งจากคลิปวิดีโอนี้ของไมเคิลเบย์เองเนี่ยผมก็พยายามแบบซูมๆดูแล้วนะไปที่หน้าจอคอมจอต่างๆของไมเคิลเบย์นะเผื่อเราจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับหนังของ Skibidi Toilet กันมาบ้างแต่ว่าคลิปมันไม่ค่อยชัดว่าผมซูมไปก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมมองออกว่ามันคืออะไรนะก็พิมพ์บอกผมหน่อยกันแล้วกันนะครับซึ่งโดยสรุปแล้วเนี่ยจากปากของไมเคิลเบย์เองนะหนังของ Skibidi Toilet กำลังดำเนินการถ่ายทำอยู่นะครับแต่ว่าเสร็จเมื่อไหร่นั้นก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป นะก็เอาเป็นว่าหลังจากที่มีคลิปนี้ของไมเคิลเบย์ถูกปล่อยออกไปเนี่ยทางคุณบูมก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็ happy มากขึ้นนะครับซึ่งทางคุณบูมเนี่ยหลังจากที่ได้ดูคลิปนั้นไปแล้วใช่ไหมก็ได้มีการมาโพสต์ข้อความอีกครั้งหนึ่งนะครับแปลเป็นไทยได้ว่าสวัสดีทุกคนผมแค่อยากจะมาอัปเดตจากสิ่งที่ผมได้แชร์ไปก่อนหน้านี้มันมีบางอย่างเกิดขึ้นเบื้องหลังจริงๆซึ่งก่อนหน้านี้ผมไม่รู้เลยแต่ตอนนี้ผมรู้แล้ววันนี้ผมได้คุยกับไมเคิลเบย์และตามทันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนนี้มันยังไม่ใช่หนังเต็มเรื่องมันยังไม่ใช่แต่ว่ามันจะเป็นโปรเจกต์ที่ขยายจักรวาลของ Skibidi Toilet ไปในทางที่น่าสนใจเป็นอย่างมากผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยก็นะคุณผู้ชมดูเหมือนว่าคุณบูมจะได้คุยกับไมเคิลเบย์มาแล้วนะครับเกี่ยวกับหนังของ Skibidi Toilet นะซึ่งก็เดี๋ยวจะบอกว่าได้คุยกันเพราะแรงกดดันจากแฟนๆนี่ก็ใช่อ่ะว่าไหม <laughs> ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าเบย์ไม่ยอมคุยหรือบูไม่ยอมคุยหรือว่าเขาไม่มีเบอร์กันเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับหลังจากนั้นไม่นานนะทางคุณบูมก็ได้มีการปล่อยคลิปโทรปั่นๆออกมานะซึ่งก็คือคลิปนี้เลยครับ
We are really trying to figure out how to expand this universe.
Yes, Michael.
So.
That's a W, Michael. You're so skibidi, Michael. We're gonna make skibillion dollars, Michael. Let's go!
และจากคลิปนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครของ Secret Agent หรือว่าคุณบูมนั่นแหละนะที่เปิดฉากมาก็กำลังดูคลิปที่ Michael Bay อัปโหลดใน IG นะครับว่าตอนนี้กำลังทำอะไรกับหนังของ Skibidi Toilet อยู่ใช่ไหมซึ่งประโยคแรกที่ Michael Bay พูดดังออกมาจากมือถือของบูมเนี่ย Michael Bay ได้พูดออกมานะครับว่าเรากำลังพยายามหาวิธีที่จะขยายจักรวาลนี้อยู่ซึ่งพอ Secret Agent ได้ยินแบบนั้นนะครับก็ได้พูดออกมาเลยนะใช่เลยไมเคิลเอางี้นะไมเคิลพวกเราจะปังแน่นอนนายมัน Skibidi สุดๆไมเคิลพวกเราจะได้ทำเงินเป็น Skibidi billion dollar เลยไมเคิลลุยเลยก็เป็นความดีใจของบูมเลยมั้งที่ได้รู้ว่าหนังของตัวเองกำลังจะเกิดขึ้นจากความร่วมมือของไมเคิลเบย์นะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยดราม่าในครั้งนี้มันเกือบจะเกิดขึ้นแล้วแต่มันก็จบลงไปได้ด้วยดีนะครับอย่างที่บอกเลยนะทุกฝ่าย happy บูม happy ไมเคิลเบย์ happy หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าแฟนๆ happy อย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็คือข่าวสารที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะเป็นสกู๊ปสั้นๆให้กับบรรดาชาวด้อมได้รับทราบกันนะครับซึ่งคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะและส่วนผม guywalker คงหมดเวลาแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
The Skibidi Toilet Collection. Available at Target.
The Skibidi Toilet Deluxe figures are here. Bring the battle to life with authentic detail and deluxe articulation. The new Skibidi Toilet Deluxe figures in stores now, each sold separately.